ครับอย่างในข้อเจ็ดเนี่ยนะครับ อันนี้มันก็เป็นถังอันหนึ่งนะครับที่พื้นที่หน้าตัดเนี่ย เป็นรูปกลวยครับเป็นรูปกลวยที่มีขนาดสม่ำเสมอ ข้างบนกับข้างล่างขนาดเดียวกัน เห็นนะครับข้างบนกับข้างล่างขนาดเดียวกันนะครับ เอาล่ะถ้าเราหยิบเฉพาะ พื้นที่ หน้าตัดด้านบนมาดูนะครับ นะ เราก็จะเห็นมันเป็นรูปกลวยลักษณะนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นวงกลม คือถ้าเกิดมันเป็น ถังทรงกระบอกพื้นที่ผิวมันก็ต้องแต่ว่าพื้นที่หน้าตัดมันก็ต้องเป็นรูปวงกลมใช่ไหม นึกภาพถ้ามันเป็นถังทรงกระบอกพื้นที่หน้าตัดจะเป็นวงกลม นะครับ แนวเส้นผ่านศูนย์กลางแนวเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นนี้กับเส้นนี้ก็จะเป็น R เส้นนี้กับเส้นนี้ก็จะเป็น R เท่าๆกันใช่ปะ แต่ถ้าเป็นกลวย อันนี้ก็เหมือนกับว่ามองว่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางอันหนึ่ง อันนี้ก็มองว่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางอีกอันหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็มองเหมือนกับเป็นจุดศูนย์กลางครับ แต่ว่าจะเห็นว่าแกนตั้งกับแกนนอนเนี่ยความยาวมันไม่ได้ยาวเท่ากันนะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่าแกนยาวหรือว่าแกนเอก ความยาวของมันเนี่ยถ้าในสูตรเนี่ยนะครับเขาก็จะให้มันเป็น สอง เอ ดังนั้นครึ่งหนึ่งเนี่ยข้างเดียวเนี่ยข้างเดียวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น A ช่วงแค่นี้นะครับ A เนี่ย A ความยาวของแกนเอกนะครับ นะหรือว่าระยะแกนยาวนะครับ ก็คือ สอง เอ นะครับ เปรียบเทียบได้กับถ้าเป็นวงกลมมันก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางมันก็จะยาวเท่ากับ สอง อาร์ เนี่ย ทีนี้อีกแกนหนึ่งครับเจ้าเส้นสีเขียวเนี่ย ตรงนี้ก็เป็น สอง บี ครับ ดังนั้นถ้าเราแค่ครึ่งเดียวตรงนี้ มันก็เป็น B นะครับ ระยะช่วงนี้เป็น B ระยะช่วงนี้เป็น B อันนี้เรียกว่าระยะ ความยาวของแกนสั้นหรือว่าแกนแกนโคนะครับ ในแกนสั้นเลยแล้วกันนะครับ เข้าใจง่ายๆ สอง บี ดังนั้น B ก็หมายถึงระยะครึ่งแกนสั้น A ก็คือระยะครึ่งแกนยาว ตรงนี้งงๆอะไรไหมครับ โอเค เด็กๆดูนะ ถ้าพื้นที่ของเจ้าเนี่ย มันก็จับเอาพาย คูณด้วย r เส้นนี้ แล้วก็คูณด้วย r เส้นนี้ มันก็เลยกลายเป็นพาย r กำลังสอง เอาเส้นที่ตั้งฉากกันคูณกันใช่ไหม ไอ้นี้ก็หลักการเดียวกันเลยครับ พื้นที่ของมันก็เลยเป็นพายคูณด้วย เส้น A กับเส้น B เนี่ยตั้งฉากกันใช่ป่ะ ก็เลยเป็นพายคูณ A คูณ B ครับ พื้นที่ของมัน พายคูณ A คูณ B หลักการเหมือนกับพาย r กำลังสองเลยครับ ตรงนี้สับสนไหมครับ เออนะ พื้นที่กรวยธรรมดาเลยนะครับ พายคูณ A คูณ B นะครับ อันนี้ครูไม่ได้หมายถึงพื้นที่ผิวด้านข้าง ไม่ได้หมายถึงตรงนั้นนะครับ ถ้าอันเนี้ย สมมุติเล่นๆนะ มันเป็นถังขยะอันหนึ่งแล้วกัน เป็นถังขยะด้านบนเนี่ย มันก็ไม่ได้มีฝาอะไรนะครับ มันมีแต่ ฐานด้านล่าง เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่ของฐานด้านล่างนี่แหละครับ พื้นที่ฐานด้านล่างตรงนี้แหละครับ ตรง ตรงก้นถังนะ นี่แหละที่จะเป็นพายคูณ A คูณ B แต่ข้างบนเนี่ย แม้พื้นที่ เอ่อมันจะเป็นพายคูณ A คูณ B แต่ว่ามันเป็น มันเป็นช่องว่างอากาศ นึกออกเนาะ มันเป็นช่องว่างๆเพื่อให้เราแบบโยนกระดาษโยนขยะลงไปได้ นะอ่ะโอเคครับ ให้หา เอ่อ ให้หาปริมาตรนะเรื่องนี้หาปริมาตรนะครับ โอเค ก็สูตรนี้ก็จำไว้นะว่ามายังไง นะมันก็มาแบบเดียวกับวงกลมนี้นี่แหละนะครับ นะเพียงแต่ว่าสองแกนมันยาวไม่เท่ากันนะครับแทนที่จะเป็นพายคูณ r คูณ r ก็เลยกลายเป็นพายคูณ a คูณ b ไปนะครับอ่ะโอเคเนาะ ปริมาตร มันก็คิดจากพื้นที่ฐานคูณสูง ตัวพื้นที่ฐานครับ เนี่ยครับพื้นที่ฐานล่างที่เป็นก้นถังนะ มันก็ใช้ พายคูณ a คูณ b ตรงนี้คือ พายคูณ a คูณ b แล้วก็มาคูณกับความสูงนะครับ เขาบอกว่า ถังเนี่ยมันสูง สิบสองเซน ถังมีความสูงสิบสองเซน สีอะไรดีนี่ อ่าความสูงถังสิบสองเซนนะครับ ความสูงก็คือสิบสอง ค่า A นะครับเท่ากับสิบนะครับ ค่า A เท่ากับสิบเซนนะครับ ค่า B เท่ากับเจ็ดเซน ตรงพื้นที่ฐานก็คือพายคูณสิบคูณเจ็ดแล้วก็ไปคูณกับความสูงคือสิบสอง ตอนนี้เราก็เลยเลือกแทนพายเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับเพราะว่าเราเห็นมีเลขเจ็ดมาตัดได้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเจ็ดตัดกับเจ็ดไป ยี่สิบสอง คูณกับสิบสอง สองร้อยหกสิบสี่คูณอีกสิบ สองพันหกร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เดี๋ยวนะถ้าไปเจอเกี่ยวกับกรวยนะครับนะ โอกาสเจอก็ไม่น่าไม่น่าเยอะนะครับมันเกิดจากว่า เอ่อพี่ๆหลายๆรุ่นนะ เขาก็ไปเจอคำถามพวกนี้มาแล้วเขาก็ เอามาถามเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาใส่ไว้ให้เลยนะครับ